ครับสวัสดีครับ ชุมชนท่องเที่ยวบ้านถ้ำเสือนะครับตำบลอ่าวลึกใต้อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ ก็ ตั้งแต่เราได้ใช้แผน CMC เข้ามาขับเคลื่อน กลุ่มธุรกิจที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว นะครับบ้านถ้ำเสือนี่ใช้การท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ย ซึ่งใช้ในรูปแบบของธุรกิจไม้เนี่ยเป็นแก่นแกนในการขับเคลื่อนนะครับปรากฏว่ามีกลุ่มเชื่อมโยงทาง ท่องเที่ยวเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเป็นนับ10 ธุรกิจนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย เราทำงานแบบชาวบ้านนะครับทำตามความ ที่เราเคยทำมาปรากฏว่าเมื่อเราได้นำแผนธุรกิจเพื่อชุมชนหรือ CBMC มาจับเนี่ยความคมชัดของการดำเนินงานการรู้การเข้าใจถึงสิ่งที่ทำเนี่ยมันชัดขึ้น
เนื่องจากชุมชนบ้านถ้ำเสือนะคะ เป็นชุมชนท่องเที่ยว เราเลยนำการผ้ามัดย้อมหรือผ้าเพ้นสีนะคะ มาจำหน่ายเพื่อให้นักท่องเที่ยวซื้อของเป็นที่ระลึกค่ะ
ในอนาคต ในปี 2554 เนี่ย น่าจะเป็นการขับเคลื่อนขยายเข้าสู่ตำบลเต็มพื้นที่นะครับซึ่งอาศัยทักษะและความรู้ความเข้าใจ ของคนในชุมชนบ้านถ้ำเสือเนี่ยซึ่งมี นักจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ผ่านการอบรม CMC 17 วันเนี่ยนับ 10 คนเนี่ยเป็นแกนหลักนะครับในการขับเคลื่อน ประกอบกับคนที่ลงมือทำจริงเนี่ยก็มีทักษะระดับหนึ่งเนี่ยเข้าใจมากเนี่ย ก็จะนำไปสู่การขับเคลื่อนอีก 5 หมู่บ้านที่อยู่ในตำบลอ่าวลึกใต้ เข้ามาเชื่อมโยงกับเรา เพื่อที่จะให้เขาเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยกันนะครับ แล้วขับเคลื่อนไปบนความ ที่เป็นจริงนะครับ ค้นหาจากสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะครับ บวกกับทักษะและก็การสร้างเครือข่ายครับคาดว่าในอนาคต ตำบลอ่าวลึกใต้นะครับภายใต้การใช้แบบการท่องเที่ยวโดยชุมชนของบ้านถ้ำเสือเนี่ยเป็นแกนในการขับเคลื่อนธุรกิจ เพื่อสร้างเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคงยั่งยืนในอนาคต เป็นไปได้ อย่างที่สุดครับ